สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีหั่นฝรั่งไม่ติดเม็ด ปอกฝรั่งแบบมืออาชีพ ด้วยวิธีง่ายๆเหลือเชื่อ เคี้ยวฝรั่งไม่ต้องเสียวฟันเพราะโดนเม็ดอีกแล้วค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มจากการเตรียมฝรั่งแบบนี้ก่อนค่ะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นฝรั่งลูกสวยไม่สวย รูปทรงเบี้ยวแบบไหนก็ทำวิธีนี้ได้ค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้สิ่งนี้นะคะ เป็นช้อนสเตนเลสช้อนสั้นแบบนี้ค่ะ ใช้ปลายช้อนนะคะ ค่อยๆควักบริเวณจุกดำๆทั้งสองฝั่งให้สะอาดเลยค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้แล้วก็หมุนนะคะ จุกขั้วของฝรั่งก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายๆเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ค่อยๆใช้ปลายช้อน หมุนสไลด์ให้บริเวณจุกหลุดออกมาค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งก้นแล้วก็โคนเลยค่ะ ออกมาง่ายๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆอยากทานกี่ลูกก็ทำได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็หามีดคมๆ หั่นแบ่งครึ่งฝรั่งเลยค่ะ ฝรั่งส่วนใหญ่จะมีเม็ดนะคะ แต่ที่เจ๊ปานซื้อเม็ดไม่เยอะค่ะ ใช้ช้อนสเตนเลสคันเดิมเลยค่ะ นำช้อนนะคะ ค่อยๆควักบริเวณที่เป็นเม็ด ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ หมุนไปรอบๆนะคะ มันก็จะได้เนื้อเม็ดออกมา เป็นทรงกลมของช้อน สวยงามสะอาดสะอ้านน่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าขั้นตอนแสนง่ายเลย ไม่ทำให้เสียเนื้อบริเวณที่เราต้องทานของฝรั่งด้วยค่ะ เอาบริเวณที่เป็นเม็ดออกไปอย่างเดียว แล้วใช้มีดคมๆนะคะ ค่อยๆหั่นเนื้อฝรั่ง เจ๊ปานหั่นจากด้านในจะง่ายกว่าค่ะ เพราะเนื้อฝรั่งด้านในเขานิ่มกว่าค่ะ หั่นเป็นขนาดพอดีคำเลยนะคะ ฝรั่งบ้านเราหาง่ายค่ะ กรอบอร่อย มีวิตามินซีสูง แต่ว่าวิธีการหั่นอาจจะทำให้หลายคนไม่ค่อยชอบทานฝรั่ง วิธีง่ายๆนี้เลยค่ะ ที่จะทำให้เวลาทานฝรั่งจะไม่ต้องโดนเม็ด แค่มีช้อนคันเดียว ก็จะได้ฝรั่งสีสวยๆ น่าทานแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ หั่นฝรั่งเสร็จแล้วก็พร้อมจัดจาน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สามารถนำไปทำไว้ทานเอง หรือว่าต่อยอดทำขายก็ได้ค่ะ จิ้มกับพริกเกลือที่เจ๊ปานทำเองด้วยค่ะ โชว์ผลงานฝรั่งแบบใกล้ๆนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ หั่นน่าทาน ไร้เม็ด เหมือนยังทานฝรั่งได้ทั้งลูกไม่ต้องทิ้งขว้างเลยค่ะ กรอบมากๆเลย เวลาจัดปาร์ตี้ เสิร์ฟฝรั่งด้วยวิธีนี้นะคะ หั่นแบบง่ายๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานฝรั่งจิ้มพริกเกลือก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยคลิปหน้าด้วยค่ะ